เพื่อนๆทราบไหมคะว่าเสียงเมื่อต้นคลิปเป็นเสียงของเครื่องดนตรีสากลประเภทใด วันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักกับเครื่องดนตรีสากลประเภทเครื่องลิ่มนิ้วกันค่ะ เครื่องดนตรีสากลในกลุ่มนี้มักนิยมเรียกทับศัพท์ในภาษาอังกฤษว่าเครื่องดนตรีประเภทคีย์บอร์ดค่ะ ลักษณะเด่นของเครื่องดนตรีที่อยู่ในกลุ่มนี้คือ มีลิ่มนิ้วสำหรับกดเพื่อปรับเปลี่ยนระดับเสียงดนตรี ลิ่มนิ้วสำหรับกดเรียกว่าคีย์ค่ะ โดยเครื่องดนตรีแต่ละชนิดเนี่ยจะมีจำนวนคีย์ไม่เท่ากัน โดยคีย์สีขาวเนี่ยจะเป็นเสียงที่ต่ำกว่าคีย์สีดำนั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะ กลุ่มพวกเราจะมานำเสนอเครื่องดนตรีประเภทเครื่องลิ่มนิ้วแต่ละชนิด ให้เพื่อนๆทุกคนได้รู้จัก ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ
ชนิดแรกนะคะคือเปียโน เป็นเครื่องดนตรีขนาดใหญ่ที่สร้างเสียงเมื่อมือของเรากดแป้นคีย์ ซึ่งจะมีค้อนเล็กๆ ภายในเครื่องตีสาย คำว่าเปียโนมาจากคำว่า pianoforte อ่านออกเสียงว่า pianoforte ในภาษาอิตาเลียนจะหมายถึงเบาดัง
เพราะเปียโนสามารถควบคุมความเบาและความเสียงดังของเสียงได้ตามแรงที่กดคีย์ เปียโนมีอยู่สองแบบคือแกรนด์เปียโนและอัพไรท์เปียโนค่ะ มาฟังเสียงของเครื่องดนตรีแกรนด์เปียโนกันนะคะ ต่อไปเป็นอัพไรท์เปียโนค่ะ ชนิดต่อไปคือออร์แกน เป็นเครื่องดนตรีตะวันตกที่มีประวัติยาวนานตั้งแต่สมัยโรมัน เสียงของออร์แกนเกิดจากลมที่พ่นผ่านท่อ ซึ่งอาจทำจากไม้หรือโลหะ ท่อแต่ละขนาดจะให้เสียงที่แตกต่างกัน ทำให้เครื่องดนตรีหนึ่งเครื่องสามารถสร้างเสียงได้หลากหลาย ออร์แกนจึงสามารถเล่นได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน โดยไม่ต้องพกพาเครื่องดนตรีอื่นเพิ่มเติมค่ะ
เรามาฟังเสียงของเครื่องดนตรีออร์แกนกันนะคะ
ต่อมาคือฮาร์ปซิคอร์ด เป็นเครื่องดนตรีในยุคบาโรก เสียงเกิดจากการดีดสายโลหะ ผู้เล่นใช้แป้นคีย์บอร์ดในการบังคับเสียง ซึ่งคล้ายกับการเล่นเปียโน แต่ฮาร์ปซิคอร์ดไม่สามารถควบคุมความเบาดังได้เหมือนเปียโน อย่างไรก็ตาม เครื่องนี้ก็มีลักษณะตรงเสียงที่ใสและคมชัดค่ะ
เอาละค่ะ เรามาฟังเสียงของเครื่องดนตรีฮาร์ปซิคอร์ดกันนะคะ เครื่องดนตรีชนิดต่อไปนะคะก็คือคลาวิคอร์ด เป็นเครื่องดนตรีในยุคแรกๆของกลุ่มเครื่องลิ่มนิ้ว เสียงเกิดจากการตีโลหะเล็กๆ ไปกระทบสายภายในกล่องไม้ทรงสี่เหลี่ยม คลาวิคอร์ดนะคะ ให้เสียงเบาและนุ่มนวลมาก เหมาะสำหรับการซ้อมเล่นในห้องส่วนตัวค่ะ เราไปฟังเสียงของคลาวิคอร์ดกันค่ะ ชนิดต่อมานะคะก็คือแอคคอร์เดียนค่ะ เป็นเครื่องดนตรีที่มีลักษณะคล้ายเปียโนแบบพกพา เสียงของแอคคอร์เดียนเนี่ยเกิดจากการสั่นสะเทือนของลิ้นทองเหลืองภายในตัวเครื่อง โดยผู้เล่นเนี่ยจะต้องใช้มือ ดึง ดัน ลมเข้าออกเพื่อให้เกิดเสียงพร้อมกับกดแป้นคีย์ไปด้วยค่ะ เราไปฟังเสียงของแอคคอร์เดียนกันนะคะ และชนิดสุดท้ายนะคะก็คืออิเล็กโทนค่ะ อิเล็กโทนเนี่ยเป็นออร์แกนไฟฟ้าที่ผลิตโดยบริษัทยามาฮ่าประเทศญี่ปุ่นค่ะ มีแป้นคีย์สามชั้น ชั้นบนและชั้นกลางสำหรับเล่นด้วยมือ ส่วนแป้นล่างใช้เท้าเหยียบเพื่อเล่นเสียงเบสค่ะ อิเล็กโทนเนี่ยสามารถปรับเสียงได้หลากหลายแบบ มีแผงควบคุมสำหรับเปลี่ยนเสียงและจังหวะได้ค่ะ เรามาฟังเสียงของเครื่องดนตรีอิเล็กโทนกันค่ะ และนี่นะคะก็คือเครื่องดนตรีประเภทเครื่องลิ่มนิ้วทั้ง หก ชนิดค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าแต่ละชนิดเนี่ยจะมีลักษณะและเสียงที่แตกต่างกันออกไป หวังว่าเพื่อนๆจะได้รู้จักเครื่องดนตรีเหล่านี้มากขึ้นนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ